สวัสดีครับคุณหนูๆ ในชุดนี้เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีสระเอา ตามตัวอย่าง สระเอาอ่านว่าเอา ตอเต่าสระเอาอ่านว่าตอเอาเต่า ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูไปทีละคำครับ พร้อมครับ กอเอาเกา ขอเอาเขา ลอเอาเลา ปอเอาเป่า ยอเอาเยา ชอเอาเชา งอเอาเงา หอเอาเหา ตอเอาเตา ทอเอาเทา ฉอเอาเฉา สอเอาเสา อเอาเอา บอเอาเบา ซอเอาเซา รอเอาเรา ดอเอาเดา พอเอาเภา มอเอาเมา จอเอาเจา ผอเอาเผา คอเอาเคา อ่านคำที่มีสระเอา ให้นักเรียนฝึกอ่านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ พร้อมครับ สีเทา ใจเบา เกาขา ร่มเงา มีเหา ไม่เอา ขี้เดา เตาไฟ ใจเขา ใจเรา ไฟเผา ต้นเสา หนังสืออ่านเสริมทักษะชุดอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลี รักสุธี ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1